ลำแสงสเปเซียม
Yeah. Yeah.
อีกส่วนหนึ่งหายไปไหนนะ
อยู่ข้างนี้นะผมอืม ใกล้จะเสร็จหรือยังครับ ใกล้แล้วเนาะ อีกนิดเดียว โอเคเดี๋ยว เรามาดู ตอนเสร็จจะเป็นยังไงรูปร่างประกอบชิ้นส่วนเข้าไปดู นี่มีใช้เวลานานไหม นี่มีต่อตรงไหนก่อนส่วนไหนก่อน
ด้านล่างมาถึงด้านบนครับ เสร็จแล้วแต่ว่าผมว่านะมีส่วนหนึ่งที่ขาดไปก็คือส่วนนี้ครับทุกคน ผมว่าข้างเนี้ยมันใหญ่กว่านะผมก็เลยจะมาเติมสักนิดหน่อย โอ้ยลืมต่อเคส <laughs> เกือบจะพิการไปแล้วสินะ เจ้าหนูน้อย โอ้ยต่อผิดอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องลอยอย่าคอพลิก เออเออเออ เออดีใช่ไหม เออสั้นเกินไป จะทำยังไงดีล่ะครับทุกคน เออ นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะ มา นี่คือมือของอุลตร้าแมน เสร็จสิ้นในที่สุด เหลือแต่เท้านะครับทุกคน ต่อลำบากยากเย็นจริงๆทำไมถึงต่อยากอย่างนี้ โอเค ต่อได้แล้วนะครับทุกคนส่วนหนึ่ง โอ้เย่ เชือบเอาโหต่อไม่ลงลง เชือบ เนี่ยครับทุกคนผมสั่งเลโก้อุลตร้าแมนจิงกะอยู่นะครับแล้วเดี๋ยว ถ้ามันมาเดี๋ยวผมจะต่อนะครับ เฮ้ยต่อยากจริง เออเชือด ห้าลงแล้ว นี่แล้วก็จะทำให้แขนมันชู ขึ้นแล้วก็ทุกคน เต่างอย เต่างอยเต่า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 งอยเจ็บ ห้า ไอ้ โอเค ใช่ครับทุกคนบางทีผมก็ไม่ได้ทำตามแบบ ผมชอบต่อเองมากกว่านะครับทุกคนบางทีเนี่ย แล้วก็ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ววัด เอ้ย อุลตร้าแมนโนอามาช่วยหน่อยไดโนเสาร์บุกขึ้น <laughs> วันนี้จะตายจืด เอาไปตายทำไมไม่ตาย อ๋อลูก ร่างกายยังไม่ได้มากินข้าวเลยร่างกายก็เลยยังไม่เติบโต มากินข้าวก่อนดีกว่า เตรียมตัวตายได้เลยลำแสงสเปเซียม ลำแสงสเปเซียม
มาอีกตัวละ
โอ้มาอีกแล้วเหรอ ลำแสงสตอเรียมของอุลตร้าแมนทาโร่ นี่คือเหตุผลที่ผมไม่อยากจะบอกครับเสร็จแล้วครับไม่ต้องแต่ตึงแล้ว อย่างนี้แหละ บ๊ายบาย ลำแสงสเปเซียม
Yeah. Yeah.